Smiling dog Smile.jpg ภาพหมายิ้มสยองขวัญ เรื่องราวสุดเร้นลับเรื่องนี้เป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวบนโลกอินเทอร์เน็ต เมื่อราวๆปี 2008 ได้เริ่มมีเรื่องเล่าอันลี้ลับบนสื่ออินเทอร์เน็ต เรื่องของเรื่องก็คือ ชายหนุ่มผู้หนึ่ง เขา พยายามที่จะสืบหาเรื่องราวความเร้นลับบางอย่างบนสื่ออินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับรูปภาพที่ถ่ายจากกล้องโพลารอยด์รูปหนึ่ง ซึ่งเขารู้แค่ว่า มันเป็นภาพหมาตัวหนึ่ง ที่ส่งยิ้มให้กับกล้อง ซึ่งเล่าขานกันว่า หากใคร ได้รับอีเมลที่มีรูปหมายิ้มนี้ และได้เปิดดู ชีวิตของเขาผู้นั้น ก็จะต้องพบเจอกับเรื่องราวสุดอาถรรพ์และสยดสยอง จนอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น มันได้เริ่มต้นขึ้นมาก่อนหน้านั้นนานมากแล้ว เรื่องราวทั้งหมดต้องเล่าย้อนกลับไป เมื่อราวๆปีคริสตศักราช 1992 ในยุคที่สื่ออินเทอร์เน็ตยังไม่แพร่หลาย ในช่วงสมัยนั้น เจมี่เป็นชายหนุ่มนักศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เขา ได้มีโอกาสเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ต เจมี่พยายามจะสืบหาข้อมูลบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับแมรี่แฟนสาวของเพื่อนเก่าของเขาเอง แมรี่นั้นเธอเป็นผู้ดูแลเว็บบอร์ดแห่งหนึ่ง เธอ เป็นคนที่มีความลึกลับและมีพฤติกรรมน่าแปลก โดยเธอ มักจะชอบนำภาพภาพหนึ่งไปโพสต์ตามเว็บบอร์ดต่างๆ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นเว็บบอร์ดแนวเล่าเรื่องสยองขวัญ โดยสิ่งที่เธอโพสต์นั้น คือไฟล์รูปภาพรูปหนึ่ง ที่มีชื่อว่า Smile.jpg แน่นอนว่าส่วนมากคนก็ได้พูดถึงภาพนี้ว่ามันคือภาพหมาตัวหนึ่งที่ถูกถ่ายโดยกล้องโพลารอยด์และที่รูปนี้แปลกก็คือ หมาในรูปนั้น มันกำลังส่งยิ้มให้กับกล้องหรือผู้ถ่ายนั่นเอง เจมี่ใช้เวลาอยู่นานกว่าจะติดต่อกับแมรี่ได้ ซึ่งเขาเองก็ติดต่อผ่านจากทางเพื่อนเก่าของเขาอีกที หลังจากที่ติดต่อกับเธอได้แล้ว เจมี่ก็ได้นัดเจอเพื่อพูดคุยและสอบถามเรื่องราวและความเป็นมาทั้งหมดจากเธอ ในช่วงแรกๆนั้นแมรี่ค่อนข้างให้ความร่วมมือและตกลงที่จะนัดเจอและให้ข้อมูลดังกล่าวกับเจมี่ แต่แล้วเมื่อถึงเวลาที่นัดหมายกันจริงๆ แมรี่กลับเปลี่ยนใจเอาซะดื้อๆและไม่ได้ไปพบเขาตามนัด โดยแมรี่เธอให้เหตุผลว่า เธอ ไม่สะดวกใจที่จะกล่าวถึงเรื่องของมัน คำตอบที่ได้รับก็ได้ทำให้แหล่งข้อมูลเดียวเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดนั้นขาดหายไป เจมี่จึงจำใจที่จะต้องพับเรื่องราวดังกล่าวไว้และเลิกล้มที่จะตามหาความจริงและข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องลึกลับเรื่องนี้ จนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปหลายปีเจมี่ได้ลืมเลือนเรื่องราวเหล่านั้นไปจนหมดสิ้นแล้ว ในปีคริสตศักราช 2005 ในบอร์ดแนวลึกลับเขาก็ยังพบเจอ account ของแมรี่ ที่ยังคอยโพสต์รูปภาพดังกล่าวอยู่ทำให้เจมี่นึกถึงมันขึ้นมาได้ เขา จึงได้กลับมาสืบค้นข้อมูลเรื่องราวดังกล่าวอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ เจมี่ ได้พบเจอข้อมูลใหม่ๆจากผู้ใช้เว็บบอร์ดต่างๆพวกเขา ต่างก็เล่าเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้คนที่ได้ดูรูปภาพที่แมรี่อัปโหลดส่วนมากพวกเขา จะต้องเจอกับเรื่องราวสุดสยอง บางคนก็บอกว่ามีอาการชักเกร็งและหมดสติหลายๆคนก็บอกว่าเพื่อนๆของพวกเขาที่ได้ดูรูปนั้น ต่างก็พากันฆ่าตัวตายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ราวกับว่าไอ้รูปภาพที่แมรี่พยายามอัปโหลดอยู่นี้ มัน มีคำสาปที่ร้ายแรงแฝงอยู่ทำให้ผู้ที่ได้พบเห็นรูปดังกล่าวจะต้องมีอันเป็นไป มีข้อมูลบางอย่างที่เราย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช 2002 ได้มีแฮกเกอร์พยายามที่จะเจาะเข้าระบบของผู้ให้บริการ network รายใหญ่เจ้าหนึ่งและได้อัปโหลดรูปภาพ Smile.jpg ลงไปในหมวดหมู่ตลกและขำขันว่ากันว่ามีสมาชิกสังคมออนไลน์ในนั้นหลายต่อหลายคน ที่ได้เห็นภาพนั้นและก็เกิดล้มตายกันไปราวใบไม้ร่วงก็หาสาเหตุการตายหมู่เหล่านั้นไม่ได้ไอ้รูปภาพนี้ มันคืออะไรกันแน่นะ มัน คอยไล่ล่าฆ่าชีวิตผู้คนบนสื่ออินเทอร์เน็ตให้ล้มตาย ราวกับใบไม้ร่วงโดยที่คนที่คอยส่งต่อความตายของมันไปยังที่ต่างๆนั้น ก็คือแมรี่อดีตแฟนสาวของเพื่อนเก่าของเจมี่นั่นเองเธอ ทำมันไป ด้วยเหตุผลอันใดกันแน่นะ เจมี่ได้แต่สงสัยว่ากะอีแค่ภาพหมายิ้มธรรมดาธรรมดา ทำไม มันถึงสามารถฆ่าคนตายได้กันนะ แต่ตัวของเขาเองก็ยังไม่เคยเฉลียวใจเลยว่าแม้แต่ตัวเขาเองนั้น ก็ยังไม่เคยที่จะได้เห็นภาพเจ้าปัญหานั้นเลย อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเขา หวาดกลัวเกินไปที่จะเปิดดูมันก็เป็นได้ แต่เขา ก็ได้ข้อมูลของมันมาอย่างครบถ้วนแล้ว Smile.jpg มันคือภาพของหมาพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ ที่กำลังส่งยิ้มอยู่ แต่ลักษณะจากฟันของมันนั้น มันน่าจะเหมือนกับฟันของคนมากกว่า ภาพนี้มันเหมือนถูกถ่าย ในห้องที่มีแสงอันน้อยนิดทำให้ภาพของมันยิ่งดูน่ากลัว ตาของเจ้าหมาไซบีเรียนตัวนี้ มันช่างเปล่งประกายในความมืด และที่มันน่าสยดสยองอีกอย่างก็คือ ในรูปทางด้านซ้ายของรูปนั้น ที่หลังของเจ้าหมา มีลักษณะคล้ายมือของคนในเงาดำมืดที่มีลักษณะเป็นสีแดง คล้ายกับว่า มัน กำลังโบกไสวอยู่ที่ตรงด้านหลังนั้น ในรูปยังมีตัวอักษรอะไรบางอย่างที่มองไม่ออกว่า มันคือตัวอะไรกันแน่ ในโพสต์ตามเว็บบอร์ดต่างๆ หรือ forward mail ต่างๆ ก็มักจะมีแคปชั่น หรือข้อความคำหนึ่งที่ติดมากับรูปนี้อยู่เสมอ ก็คือคำว่า ยิ้มสิ พระเจ้า รักคุณ มีข้อมูลใหม่ๆ ที่เชื่อถือได้ว่า ผู้ที่ได้พบเห็นภาพ Smile.jpg และต้องคำสาปนั้น พวกเขาจะต้องแพร่กระจายคำสาปต่อไป ด้วยการส่งต่อหรือ forward mail นั้นไปเรื่อยๆ ซึ่งนั่นก็จะทำให้พวกเขา ยื้อเวลาในการคุกคามจากอำนาจสุดเร้นลับ แน่นอนว่า ผู้คนที่รอดอยู่ พวกเขา ก็ไม่ต่างจากตกนรกทั้งเป็น พวกเขา ต้องทนทุกข์ด้วยความรู้สึกหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา เพราะในตอนที่พวกเขา หลับตาลงทุกครั้ง ภาพ ของเจ้าหมายิ้มตัวนี้ก็จะมาอยู่ตรงหน้าของพวกเขา หลายๆคน ก็มีอาการทางประสาทขั้นรุนแรง จนพวกเขาต้องเข้ารับการรักษาเพื่อบำบัดอาการทางจิต จากทางจิตแพทย์ ถึงพวกเขาจะนอนหลับไปได้ แต่คำสาป มันก็ยังคงคุกคามพวกเขา แม้แต่ในความฝัน พวกเขา ก็มักจะเจอเจ้าหมาและมือสีแดงที่โบกให้กับพวกเขาอยู่ตลอดเวลา เรื่องราวได้ผ่านพ้นไปมาถึงในปีคริสตศักราช 2008 แมรี่ ก็ได้ส่งอีเมลฉบับหนึ่งมาหาเจมี่แต่ยังดีนะ ที่อีเมลฉบับนี้ ไม่ใช่อีเมลลูกโซ่ของ Smile.jpg ซึ่งอีเมลนี้ก็เป็นข้อความแบบปกติของเธอ ในนั้นมีใจความว่า เธอ นึกถึงวันเก่าๆ วันที่เธอ ได้ติดต่อพูดคุยกับเจมี่ แต่เธอ ก็ต้องปฏิเสธเขาไป ก็แน่นอนล่ะ ว่าเธอนั้น หวาดกลัวกับมันมากมัน เริ่มคุกคามเธอตั้งแต่เธอได้รับไฟล์รูป Smile.jpg มัน ตามหลอกหลอนแมรี่ในยามที่เธอหลับฝันไป แมรี่มักจะพบเจอเจ้าหมาไซเบเรียนตัวนั้น เข้ามาหาเธอในความฝัน มัน ขู่คำรามและแสยะยิ้มพูดคุยกับเธอ มันยังบอกกับเธออีกว่า ถ้าเธอ ยังไม่อยากตายแล้วก็ เธอ จะต้องส่งต่อรูปนี้หรือส่งต่อคำสาปนี้ไปให้ผู้อื่น ไม่เช่นนั้นมันจะมาเอาชีวิตของเธอ ซึ่งในขณะที่เจ้าหมาไซเบเรียนตัวนี้ กำลังพูดคุยอยู่กับแมรี่ มือที่อยู่ทางด้านหลังของเจ้าหมาตัวนี้ มันก็กำลังกวักมือ เรียกแมรี่อยู่ ราวกับมัน จะเรียกให้เธอไปอยู่และกลายเป็นส่วนหนึ่งของรูปภาพนั้น ด้วยความหวาดกลัว แมรี่ จึงจำใจที่จะต้องเป็นตัวแทนแห่งความชั่วร้ายเทวทูตจากความตาย ในตอนนี้ เธอ ทำงานรับใช้พวกมัน มาเป็นเวลายาวนานถึง15 ปีแล้ว ราวกับเธอ ถูกใช้เป็นเครื่องมือของปีศาจ ทั้งที่เธอเอง ก็รู้ว่า สิ่งที่เธอทำลงไป ด้วยการแชร์รูปภาพไปตามสถานที่ต่างๆนั้น อาจจะเป็นการฆ่าชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมากแต่ในวันนี้ เธอ จะไม่ยอมเป็นเครื่องมือให้กับเจ้าสิ่งชั่วร้ายนั้นอีกแล้ว และแมรี่ ก็ได้ส่งไฟล์ต้นฉบับของ Smile.jpg ใส่ใน floppy disk ที่เธอได้พบเจอมันเป็นครั้งแรก เธอ อยากให้เจมี่ รับมันเอาไว้ แมรี่ยังได้ทิ้งท้ายประโยคอีกต่อไปว่าเธอ คงจะได้หลุดพ้นไปจากทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ในเร็วๆวันนี้ หลายเดือนต่อมา เจมี่ได้รับพัสดุซึ่งก็คือแผ่นฟลอปปี้ดิสก์และหลังจากที่ได้รับเจ้าสิ่งนั้นมาไม่นาน เจมี่ก็ได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่าของเขา ซึ่งเขาก็เป็นสามีของแมรี่ เพื่อนของเจมี่ได้บอกกับเขาว่า แมรี่ได้ฆ่าตัวตายไปแล้ว ซึ่งคนที่ส่งแผ่นฟลอปปี้ดิสก์นี้มาให้กับเจมี่นั้น ก็ไม่ใช่แมรี่ แต่เป็นเพื่อนของเขาเอง ซึ่งก็เป็นสามีของแมรี่นั่นเอง หลังจากที่เจมี่ได้ลองแกะกล่องพัสดุออกมาดู เขาก็ได้พบว่าแผ่นฟลอปปี้ดิสก์ที่ได้รับนั้น มันมีร่องรอยการถูกไฟเผาไหม้ในบางส่วน แน่นอนว่าแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องลึกลับนี้ได้ขาดหายไปอีกแล้ว แถมแผ่นฟลอปปี้ดิสก์นี้นั้นยังใช้ทำงานจริงๆไม่ได้ เจมี่จึงเริ่มต้นค้นหาข้อมูล โดยย้อนกลับไปในช่วงอดีต และเขาก็ได้พบว่าในช่วงนั้น ช่วงที่เจมี่ได้นัดแนะเพื่อพูดคุยกันกับแมรี่นั้น เจมี่ได้รับเมลฉบับหนึ่งจากแมรี่ ซึ่งเขาไม่เคยได้เปิดอ่านเมลฉบับนั้นเลย เมลฉบับนั้นมีชื่อว่า Smile เจมี่จึงได้เปิดอ่านมันในทันที และข้อความที่อยู่ภายในนั้นก็คือ
สวัสดีค่ะ ได้ยินว่าคุณกำลังตามสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับภาพของหมายิ้มอยู่ใช่ไหมคะ แน่นอน ฉันน่ะได้ดูแล้ว และมันก็คงเป็นเพียงแค่ภาพหมายิ้มธรรมดาธรรมดา ฉันจึงได้แนบไฟล์หมายิ้มในเมลนี้ให้คุณด้วย อย่ากลัวไปเลยนะคะ เพราะมันก็เป็นแค่รูปที่ส่งต่อๆกันเท่านั้นเอง
โอ้อีแมรี่ มึงเล่นกูซะแล้ว เจมี่ได้แต่คิดแบบนั้นอยู่ในใจ เจมี่รู้สึกหวาดกลัวและไตร่ตรองอยู่นาน ว่าเขานั้นควรจะเปิดดูไฟล์รูป Smile.jpg อยู่หรือเปล่า แน่นอนละว่าเจมี่ยังไม่ได้เปิดดูไฟล์รูปเหล่านั้น เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะนำเรื่องราวดังกล่าวมาบอกเล่าในเว็บบอร์ด เพราะเขาก็คงไม่กล้าและไม่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องคอยส่งต่อรูปนั้น เช่นดังแมรี่ที่เกรงกลัวต่ออำนาจลึกลับของมัน แต่ในบทความของเจมี่ เขาเองก็ได้แนบรูปภาพของ Smile.jpg เอาไว้ด้วย และเขาก็ได้บอกต่อจากนั้นว่า หวังว่ามันคงจะไม่เป็นอะไรหรอกนะ ถ้าหากคุณได้ดูรูปภาพของมัน ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ